สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาไขปริศนาวางแผ่นหินให้กลับไปในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือก็คือแผ่นหินตรงนี้ นะครับวิธีการรับ quest นะครับผม NPC เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้ชื่อว่ายาเบะ นะครับผมหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเรามาตรงรูป quest ตรงนี้นะครับผม quest ปริศนา Bunkoku ตรงเนี้ยมันจะมีขึ้นมาให้ท่านผู้ชมเล่นตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับผมหรือก็คือตอนที่ท่านผู้ชมเข้ามาในเกาะ Enkanomiya อีเวนต์เนี่ยมันจะมี quest เนี้ยเด้งขึ้นมาให้ท่านผู้ชมเล่นตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับผมหรือตั้งแต่ท่านผู้ชมเคลียร์ quest หลักเสร็จ นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะกดนำทางนะครับผมมาตรงนี้ได้นะครับผมอันนี้ผมนำทางแล้วนะ มันจะให้เราเนี่ยมารับ quest ตรงนี้นะครับผมหลังจากที่เรารับ quest เสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยไปเก็บแผ่นหินทั้งหมด8แผ่นหินด้วยกันก็จะมีทั้งหมด3จุดที่จะให้เราไปเก็บนะครับผมก็คือจุดนี้ ตรงนี้จะอยู่ในบริเวณห้องสมุด นะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแถวๆตรงนี้นะครับผมลืมแล้วว่าตรงไหน นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงนี้นะครับผมจะเป็นจุดที่ให้เราเนี่ยแก้ puzzle ตรงกลางนี้แล้วก็ลงไปห้องข้างล่างนะครับผมแล้วก็จะมี puzzle อีกอันนึงให้เราแก้อีกนะครับผมหลังจากที่เราแก้แล้วเนี่ยก็จะมีแผ่นหินอยู่บริเวณข้างล่างตรงนี้ นะครับผมให้เราเนี่ยเข้ามาเก็บแผ่นหินกันได้นะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาเก็บแผ่นหินให้ครบ8แผ่นหินแล้วนะครับผมก็จะมี NPC ยาเบะเนี่ยนำทางเรามาบริเวณตรงนี้นะครับผมก็ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้ต้องทำ quest มานะครับผมไม่ใช่ว่ามันเปิดแล้วนะต้องทำ quest เข้ามานะครับหลังจากที่เราทำ quest เสร็จแล้วนะครับผมก็คือมันจะมีแผ่นหินให้เราวางนะครับผมหลังจากที่เราวางเสร็จแล้วเนี่ยก็จะปรากฏเป็นรูปหน้าตาประมาณนี้เลย นะครับ ปุ่มข้างหลังนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่ม reset แผ่นหินนะครับผมให้เราเนี่ย reset แผ่นหินตรงนี้ได้ถ้าเราเรียงผิด นะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตวิธีการเรียงแผ่นหินให้ท่านผู้ชมดูกันว่าเราเรียงแผ่นหินยังไงให้ถูกต้อง นะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมเรามาแผ่นหินตรงนี้นะครับผมกดขึ้นไปข้างบน นะครับ ต่อมาก็เป็นแผ่นหินนี้นะครับผมกดขึ้นไปข้างบนนะ ต่อมาแผ่นหินนี้นะครับผมกดเข้ามาด้านข้างนะครับ กดแผ่นหินนี้ย้ายมาข้างล่างนะครับผมแล้วก็กดอันนี้ย้ายมานะครับผม ตามผมได้เลยนะครับผม นี่ นะครับปริศนาของแผ่นหินเนี่ยมันก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้เรากดมา แล้วเราก็กดตรงกลางนะครับผมย้ายมาข้างล่าง เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น quest ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเราก็มากดเริ่มอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีแผ่นหินอีกอันนึงนะครับผมให้เราเก็บเข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเอาแผ่นหินอีกอันหนึ่งที่เก็บได้มาวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ หลังจากปราบ monster เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะมีกล่องนะครับผมระดับสูงสุดให้เราได้เก็บกันนะครับผมก็จะเป็นกล่องขาววันนี้ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็เดินมาเปิดห้องตรงนี้นะครับผมก็คุยกับวิญญาณ NPC ที่อยู่ข้างในนะครับ สำหรับเควสไขปริศนา Bunkoku เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ